วิทยุราชมงคลธัญบุรี นำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์ เกร็ดความรู้ สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบัน ย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือน กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก ดำเนินรายการโดย ชาวลิต อรุณทัศน์ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังผมชวลิตอรุณทัศน์ดีเจตุ้ยนะครับ แล้วก็รายการเรื่องเก่าที่รักพร้อมกับแขกรับเชิญ ที่คุณยังคงคิดถึงแล้วก็ยังคงถามหากันอยู่นั่นก็คือน้องภูอินทัชเสริมสุขเจริญชัยยังอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับน้องภู
สวัสดีครับพี่ตุ้ยสวัสดีครับ
ครับอยู่กับเรามาเป็นเทปที่สี่แล้วนะ
ฮะ
แล้วก็เอ่อเดือนนี้เป็นเดือนเอ่อเกิดของน้องภูแล้วก็เป็นเดือนที่เป็นวันครอบครัวซึ่งผ่านมาแล้วนะฮะ
ฮะ
ก็ก็แน่นอนเราต้องเอาดาราเด็กขวัญใจทุกบ้านทุกครอบครัวเมื่อสักประมาณสิบ
สิบ
กว่าปี
ปีที่แล้วครับครับ
ที่แล้วครับมานั่งพูดคุยกันมาย้อนเรื่องราวดีๆให้เราได้รำลึกกันในเดือนเมษายนนี้นะครับครับเอาละครับน้องภูเราเราเราพูดคุยกันมาหลายเรื่องแล้วต้อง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 ถามว่าในช่วงที่น้องภูพีคที่สุดในวงการเคยรับงานเยอะที่สุดวันหนึ่งกี่งานจำได้ไหมเคยวิ่งรอบ
มันจะเป็นมันจะเป็นวันวันมากกว่าครับส่วนใหญ่จะเป็นวันเด็ก
เออวันเด็กไปยังไงนะเรา
วันเด็ก โอ้ต้องมีสามต้องมีสี่ได้ครับ
วันเด็กนี่คือพีคสุดแล้วใช่ไหมฮะ
วันเด็กพีคสุดครับแบบโอเคมารีนนท์เคยเข้าเช้าไปมารีนนท์บ่ายไปช่องเจ็ดไปไทยรัฐไปอะไรพวกเนี้ยครับ
ในหนึ่งวันนะนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไปสี่ที่เหรอ
สามที่สี่ที่ประมาณนั้นผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วแต่ก็จะมีไปโปรโมทตามหนังสือพิมพ์ก็วันหนึงก็เยอะครับอันนั้นหลายที่กว่านั้นอีกครับแต่โปรโมทตามหนังสือพิมพ์มันก็ไม่หนักเพราะมันลงที่ละแป๊บๆอะครับผมมันลงแบบคือไปกับรถตู้ก็ลงที่นี้แป๊บหนึ่งเนชั่นแป๊บหนึ่งไทยรัฐแป๊บหนึ่งวิ่งอยู่แถว
อืม ฮะไปทั่วเลยเหรอ
ไปทั่วเลยครับยังวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละครับ
แล้ว
ถ้าจะ
อันนั้นคืออะไรเออคือคืองานละครเหรอฮะไปโปรโมทงานละคร
ไปโปรโมทผมจำไม่ได้ว่าโปรโมทอะไรแต่ไปไปแบบไปโปรโมทตามหนังสือพิมพ์ product โฆษณาอะไรพวกเนี้ยครับเดินทางไปสถานหนังสือพิมพ์คือ
เออ
ยุคผมมันยังไม่ได้เป็นดิจิตอลร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังมีคนเสพหนังสือพิมพ์มันยังมีคนเสพอะไรพวกนี้อยู่ซึ่งผมมองว่ามันเป็นความโชคดีของผมนะผมยังได้เรียนรู้วิธีการทำงานของความเป็นอนาล็อกอยู่
ใช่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  ใช่ เดี๋ยวเนี้ยแผงหนังสืออะอย่างโอเคก็ไม่มีแล้วฮะ
หนังสือพิมพ์ ใช่ฮะ
ปิดกันไปหมดแล้วแทบไม่เหลือแล้วนะ
ใช่แทบไม่เหลือแล้วใช่ผมเลยยังรู้สึกว่าผมยังได้ทำงานกับสิ่งที่มันเป็นสื่อยุคแรกเริ่มจริงๆอยู่มันมีความมีเสน่ห์ของมันนะครับ
ใช่ อย่างเงี้ยอย่างรายการวิทยุก็ก็สมัยนี้เขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมานั่งออกกันอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับน้อยครับ ไม่ น้อยมากเลย
เออ แต่ว่าพี่ว่าความมีเสน่ห์ของ ของการทำงานในรูปแบบเนี้ยมัน มัน มันมีเยอะนะความเสน่ห์มันเนาะ
ใช่มันใช่ครับ
เออ อย่าง อะ อย่างเมื่อก่อนเราทำงานด้วยกันถ่ายคอลัมน์ ถ่ายแฟชั่น อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ ก็จะเป็นการทำงานที่ลักษณะ อีกลักษณะหนึ่งที่ในปัจจุบันนี้ไม่มี
ใช่ ใช่ครับ สมัยนี้มันมีความง่ายขึ้น
ใช
สมัยก่อนจะ
่
มันต้องมีการเตรียมตัวมีนัด
ใช่
มี fitting มีอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วคน
<chuckles>
ผู้เสพ audience เราไม่เหมือนเดิมด้วยเขา
อืม
มองหาในสิ่งที่ไม่เหมือนเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ต้องได้อะไร
ใช่
ความสบาย
ใช่
ง่าย เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมันไม่ใช่อะ
ๆ อย่างเนี้ย เนี่ย อย่างรายการวิทยุหลาย ๆ รายการเขาก็ใช้ โฟนอินเอา หรือจัดที่บ้านใช่ไหมครับ
จัดที่บ้านใช่เดี๋ยวนี้ ผมว่าอย่างเงี้ยยังมีการได้แบบ ผมว่าคุยต่อหน้ายังไงก็สนุกกว่า
ใช่
เราเห็นสีหน้าของกันและกัน
คือ ถูก แล้วมันเหมือนได้ใกล้ชิดกัน อันนั้นมันคุยผ่านสื่ออะ มันพี่ว่ามันดู
มันไม่ มันก็ได้ระดับหนึ่ง
อา
แต่มันไม่ได้แบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่มัน มัน มันจะได้ความสะดวกสบาย อา ใน ในกรณีที่คุณไม่สามารถเดินทางมาได้ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไอ้เสน่ห์
ใช่ครับ
ความเป็นตัวตน
ความความเป็นรายการวิทยุ
ใช่
ใช่
ของที่เราได้สัมผัสกันเนี่ย มัน มันต้องอย่างงี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ เอ่อ แล้วตอนนั้นที่บอกอย่าง อย่าง เอ่อ วิ่งงานวันหนึ่ง สามสี่ ที่ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ไม่เหนื่อย ไม่งอแง ไม่อะไรเลย
โอ้โฮ ตอนนั้นมัน คือผมว่าตอนนั้นเรามันสนุก
มันสนุกเหรอ?
มันกลายเป็นว่ามัน เราไม่ได้มองว่ามันเป็นงานที่ทรมานหรือเหนื่อยสำหรับเรา มันมอง เรามองว่ามันเป็นความสนุกของเราอะครับ เหมือน นั่นคืออาจจะเป็นข้อดีของผม ที่ผมไม่ได้มองว่ามัน
อืม
มันเป็นความเหนื่อย โอเคอะครับ หลังกล้อง หลังขึ้นรถมาเราอาจจะมีบ่นบ้างอะไรบ้างว่า โอ้ เหนื่อยจังเลย คนเยอะจัง
อืม
แต่เรา มันไม่ได้ทำให้เราแบบไม่ไปแล้ว งอแง
อืม
อืมเรายังทำ ต้องทำให้เสร็จ มันเป็นหน้าที่ไปแล้วอะครับตอนนั้น
ถ้างั้นต้องถามว่าใน ในการทำงานในช่วงวัยเด็กของ ของภูเนี่ยครับ น้องภูมี มี idol หรือว่ามีดาราเด็กคนไหนเป็นแบบอย่างไหม?
โอ้โฮ ตอนนั้นไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ ไม่นั้น มันเพราะด้วยความที่เพิ่ง สี่ ขวบ เราก็ดู ตอนนั้นยังดูการ์ตูนก็โดเรม่งโดเรม่อน อะไรพวกเนี้ยครับ มันไม่ได้เห็นคนเป็นคนขนาดนั้น
อืม
แต่มันเห็นเป็นการ์ตูนมากกว่า เห็นเป็นความสนุก เหมือนเราก็มองแค่ว่ามันก็ ก็เหมือนเอาไปเล่นน่ะครับ
อืม แล้วอย่างเพื่อนดาราเด็กที่เล่นด้วยกัน เงี้ย เขามีมาบ่นว่า โอ๊ย ไม่อยากทำงาน หรือ หรือ
อืม ไม่มีอะครับ
ไม่มีเหรอ ทุกคนเป็นมืออาชีพหมด เลยเหรอ
ใช่ครับไม่มีเลยครับ
เออ
ใช่ ไม่
แปลกมากนะครับ
แปลกครับ แต่ก็ไม่ค่อย ไม่เคยได้ยินเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยได้ยินใครมาบ่นให้ผมฟังว่าเหนื่อยนะ
ไม่อยากทำแล้วอะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มี ไม่มีใครมาพูดให้ได้ยินเลย
ไม่มีครับ
เพื่อนในรุ่นรุ่นเดียวกัน
ไม่มีเลยครับ
อืม ก็เป็น เป็น เขาเรียกอะไร เป็นความ เป็นความอดทน เป็นความรับผิดชอบของเด็กใน
ใช่ครับ
ในรุ่นนั้นด้วยอะนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ก็ ก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ตอนนั้น แต่ตอน ตอนนั้นไปไหนมาไหนก็ไปกับคุณแม่ตลอดใช่ไหมครับ?
ใช่ คุณแม่คุณ คุณแม่เหมือน เหมือนเป็นผู้จัดการเลยครับ
อืม
คุณแม่เป็นผู้จัดการเต็มตัวเลย
ก็คือรับงาน
รับงาน เอ่อ รับเงิน เอ่อ พาไปทำงาน จัดสรรเวลา
อืม
คุณแม่จัดสรรให้หมดเลยครับ
อืม ดูแลเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าให้หมด
อ๋อ แม่ล้วนเลยครับ คุณแม่ล้วนเลยครับ ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นเลย แต่มีช่วงหนึ่งผมชอบรองเท้า
เออ
แต่ช่วง แต่ว่าก็อยู่แป๊บเดียวครับ ตอนนี้ไม่ได้สนใจเลยครับ
ชอบรองเท้าคือ
รองเท้าผ้าใบอะครับ
อันนี้คือตอนไหนตอนโตขึ้นมาแล้ว
ตอนตอน ตอนช่วง ยังไม่ ยังไม่ ก็ไม่ถึงกับโตอะครับ ยังสิบขวบแถวๆนั้นมีมีชอบรองเท้าอยู่แป๊บหนึ่ง
เออเออเออ
แล้วก็ไปๆมาๆพอมาเล่นกีฬา พอเลิกแล้วมาเล่นกีฬาก็ลืมสนใจเรื่องพวกนี้ไปเลยครับ
แล้วทุกวันนี้นะครับ
ไม่สนอะไรเลยครับ ทุกวันนี้คือขอแค่ออกจากบ้านได้ผมแฮปปี้แล้ว
<laughs> เออ
ความที่เรารับผิดชอบเรื่องเรียนนะครับ มันก็หมดวันแล้วครับ
อืม
แล้วพอไปเรียน โชคดีมหาลัยผมถึงเขาจะไม่ได้ strict เรื่องแต่งกาย
อืม
ผมสามารถใส่ชุดเนี้ยไปเรียนได้
ครับ
เขาไม่ว่า
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษา
อาจารย์ ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับ ทุกวันนี้ชุดนักศึกษาที่ผมใส่มันก็ มันก็เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขา ขากางเกงขายาวสีดำแหละ แต่ว่าของมหาลัยที่ถูกกฎมันจะเป็นแขนยาวผมใส่แขนสั้น มันสบายของผมมา อาจารย์เขาไม่ว่าอะไร ผมก็ใส่อย่างนี้แหละครับ ใช่ แต่ผมใส่เหมือนกันทุกวัน
เออ
มีบางวันที่แบบโอเคเสื้อซักไม่ทัน ผมก็เอาเสื้อยืดใส่ไป
ได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ครับ อาจารย์ไม่เคยบ่น ไม่เคยว่า
อืมทุกวันนี้น้องโบเรียนอยู่ที
ไม่ ม่หาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ
อ่า
คณะนานาชาติ
อ่า
ครับผม
อ่าแสดงเห็นบอกว่าอ่าอะไรนะจบมาอยากเป็นนักการทูต
ก็เป็นความฝันสูงสุดของคนที่เรียน major ผมอะครับ ผมเรียนเอกผม
อืม
เพราะเรียนเอกผมมาเรียนสายตรงเรื่อง เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
เลย แล้วแน่ๆว่าใครๆก็อยากเป็นทูต เพราะมันคือ top ที่สุดแล้วอะครับ แต่
อืม
road to go เนี้ยมันค่อนข้างจะยาก มันยากเลย
อืม
เพราะเอาแค่เรียนที่สิ่งที่เรียนมันก็ไม่ง่ายหรอกครับ ถึงแม้ว่ามันจะพอเรียนเข้าใจมันไปจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าสิ่งที่ผมเรียนพวก
อืม
theory ต่างๆ philosopher ต่างๆ philosophy ต่างๆ มันอยู่ในชีวิตเราทุกคน
ครับ
ผมนั่งคุยกับพี่ตุ้ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
เราทุกคนทำอะไรอยู่ล้อมรอบมันหมด แต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น อย่างเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะครับ
ครับ
เราจะไม่สามารถมีไมค์นี้ใช้ได้เลย ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
เพราะเราจะไม่สามารถเทรดกับใครได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้ก็คือเป็นความฝันใน step ต่อไป
ใช่ step ต่อไปที่ก็อยากทำอย่างนั้นครับ
อืมไม่ได้อยากกลับไปทำงานในวงการเหมือนเดิมแล้ว
ไม่ได้อยากครับ มันก็อยากเหมือนกันครับ ผมอยาก อยากในบางมุม คือให้ผมไปเล่นละครตอนนี้ผม อย่างที่ผมบอกพี่ตุ้ยผมไม่ได้มองว่าผมเป็นนักแสดง
อืม
ผมมองว่าถึงแม้คนอื่นเวลาผมตอบผมตอบผมเป็นนักแสดงนะ แต่ว่า มองผมมองว่าในวันนี้ผมทำงานละคร ผมเป็นเด็กคนหนึ่ง
อืม
ผมไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นในฐานะนักแสดงที่เป็นนักแสดง ผมไปอยู่ตรงนั้นในฐานะเด็กชายอินทัช
อืม อืม
ใช่ครับ ถ้าให้รับตอนนี้ผม ผมยังชอบทำรายการอยู่ ผมสนุกกับการได้ออกไปทำรายการ
อืม
แต่ถ้าให้แสดงผมอยากแสดงหนัง หนัง หนังใหญ่อะครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็น ฟอร์มของศิลปะการแสดงที่ ที่ ที่เพียวกว่าละคร ผมว่ามันดึงความสามารถของนักแสดงออกมาได้เต็มที่มากกว่า
มีแนวหนังที่ชอบไหมครับ
ผมเล่นได้หมดเลยครับ แต่ตอนนี้ดราม่าก็เอาครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากท้าทายตัวเอง
อืม
ดราม่า โรแมนติกคอมเมดี้ อะไรพวกเนี้ยครับผม ยังชอบแนว ๆ นี้ ไม่ แต่ไม่ได้ชอบเล่นหนังที่แบบตลกมากขนาดนั้นน่ะ คือเราก็ เรา เราอาจจะเป็นคนสนุกนะพี่ตุ้ย แต่ผม ผมอาจจะสนุก ดูสนุก แต่ผมก็ไม่ได้สนุกตลอดเวลา เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะฮะ เรา เรายังมีมุมที่แบบ
เออ
วันนี้ฉันเหนื่อยจังเลย วันนี้ฉันเรียนทั้งวันฉันเหนื่อย ฉันอยากนั่งนิ่งๆ เรายังมีมุมนั้นอยู่
คือไม่มีใครคิดหรอกว่าภูจะจะเศร้าชีวิตภูจะจะเจอเรื่องเครียดใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เศร้านะ แต่แน่ๆแหละครับ
เออ
ผมเชื่อว่านักเรียนทุกคนมันต้องมีวันหนึ่งที่แบบทำงานไม่ทัน เครียดจัง
<laughs>
อุ๊ย อ่าน ต้องอ่านอีกแล้วเหรอ เครียด สอบพรุ่งนี้เครียดจังเลย ผมว่ามันเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของชีวิตอะครับ ไม่
อืม
ไม่มีใครที่เกิดแก่เจ็บตายโดยที่ไม่มีเรื่องให้เศร้าเสียใจเครียดโกรธโมโหเลย
อืม อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนมีโมเมนต์ โมเมนต์นี้
ครับ
ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่าให้ผมไปเล่นตลกขนาดนั้นก็คงยาก แต่ให้มีความพอดีของมัน แต่ให้เล่นเป็นตัวเองผมเล่น
อืม
ให้เล่นอะไรก็ได้ที่เป็นที่เราไม่จำเป็นต้องฉีกขนาดนั้น
อืม ครับ
ครับ เพราะส่วนหนึ่งผมก็ห่างจากมันมานานด้วยอะครับ
กี่สิบ
เกือบเกือบครับประมาณเก้าครับแปดเก้า
ถึงไหมถึงสิบปีไหมเก้าแปดเก้าปี
ครับ
โอ้ถ้าถ้าถ้ากลับมาเล่น
ใช่ใช่ประมาณแปด แปดเก้าปีถูกแล้วครับ
ถ้ากลับมาเล่นก็ต้องต้องมีการรื้อฟื้นแหละ
ต้องรีฟื้นเยอะเลยครับ
ใช่ ก็ฝากไปถึงผู้จัดหรือร่วมกับหนังนะฮะว่าเออถ้ามีเอ่อภาพยนตร์ที่เหมาะกับน้องภูหรือว่า
ฮะ
เอ่อที่ที่เห็นความสามารถของน้องเนี่ยก็ก็ลองติดต่อมาเราเองรว
ลองลอง ลองคุยกันได้ครับ
เนาะรวมไปถึงแฟนๆเองก็อยากเห็นน้องภูกลับมาโลดแล่นในวงการโดยเฉพาะงานภาพยนตร์อย่างที่บอกนะฮะก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆสำหรับวงการนะถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิดน้องภูจะเข้ามา แต่ว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราถามว่าเอ๊ะน้องภูไม่อยากไปเป็นเอ่อคนทำภาพยนตร์เองเหรอฮะ
ครับ เราถามว่าอยากไหม ผมอยากครับ
อืม
ใจเราชอบ ผม
อืม
ชอบเบื้องหลัง
ครับ
ก็อย่างที่บอกพี่ตุ้ยผมชอบไปแฮงเอาท์กับ ผมชอบไปนั่งอยู่ในกองกับคนทำเบื้องหลังอะ
ครับ
แต่ว่าเรา เรารู้ตัวเองว่าเราไม่ได้มีความสามารถ เราไม่ได้มีความรู้มากพอในการจะทำมัน เพราะรายละเอียดมันเยอะครับ
ครับ อืม
เรารู้กันทุกคนที่อยู่ในวงการว่ารายละเอียดมันเยอะมากเอาแค่หน้ากล้องก็ว่าเยอะแล้ว
ใช่ ใช่
หลังกล้องเนี่ยมันเยอะกว่าหน้ากล้องอีกครับแล้วเขา
<chuckles> ใช่ครับ
จุดนึงที่ผม appreciate แล้วผมขอบคุณมากๆ คือคนที่อยู่หลังกล้องในวันที่ผมทำงาน
อืม
เขาเหนื่อยกว่าผมเยอะ
ใช่เออ
เขาตื่นก่อนผม นอนทีหลังผม
อืม
เขากินข้าวทีหลังผม
ทีหลังใช่
ทำทุกอย่างทีหลังผมหมด นอนก็ไม่ได้นอน เขายังทำงานแล้วงานออกมาก็เป็นงานที่ดีทุกงานเลย
แล้วเงินน้อยกว่า
ใช่ครับ
เงินน้อยกว่านักแสดงเยอะเลย
แต่เขาทำ ทำเต็มที่กว่าเราเยอะ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นถามว่าอยากทำไหมอยากทำครับ แต่เรามีความรู้ไม่มากพอ เราอยากทำในสิ่งที่เราพร้อมจะทำมากกว่า
อืม
ครับ
ทุกวันนี้ เอ่อ ติดตามผลงานของใครเป็นพิเศษไหมครับ ถ้าเป็น พ เรื่องหนัง เรื่องอะไรอย่างงี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูหนังเรียนหนัก แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งผมชอบงานพี่ต้อมเป็นเอก รัตนเรือง
อืม
ชอบความ ความ ความไม่เหมือนคนอื่นของหนังเขาอะครับ ความเป็น
อืม ๆ
ความเป็นพี่ต้อม
อืม
ภาพ สี สีเสียง บทนักแสดง
อืม
ชอบคำพูดพี่ต้อมคำหนึ่ง ถ้าไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนพูดหรือเปล่า แต่ว่าจำได้ว่าเคยฟังสัมภาษณ์อยู่อันหนึ่ง แกบอกว่า น่าจะเรื่องตลก หกสิบเก้า มั้งครับ
อือ ครับ
เลขหกกับเลขเก้ามันมีพับกลับมาสักฉากหนึ่งเนี่ยแหละ
อา
แกบอกว่าเลขมันไม่ตรง แกตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น
อืม
เขาบอกว่า เขาไม่อยากให้มัน perfect ไปซะทุกอย่าง
อืม
ผมรู้สึกว่าผมชอบคำนี้มาก เพราะมันไม่มีอะไร เพราะในชีวิตเราทุกคน ต่อให้อะไรสักอย่างมันออกมาดีขนาดไหน มันไม่มีอะไรที่ tick ทุก box อะครับ มันไม่มีอะไรที่ perfect ไปซะทั้งหมดแน่ๆ
อืม ครับ
ผมว่ามัน มัน มันทำให้ในส่วนหนึ่งมันเรากดดันกับการใช้ชีวิตน้อยลง ว่าเราไม่ต้องทำ จำเป็นต้องทำอะไรให้มันออกมา perfect แบบเนียบกริบเลย
อืม ๆ
ให้มันมีเสน่ห์ของความไม่ perfect บ้างก็ได้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำอะไรเต็มที่อะครับ
ครับ
เราก็ต้องทำมันเต็มที่อยู่ดี
อืม
ฮะ
ครับ ทุกวันนี้บอก เอ่อ เรียน ให้น้ำหนักไปกับการเรียน แล้วก็ก็มีเล่นกีฬาบ้างใช่ไหมครับ
เยอะเลยครับ นิดๆหน่อยๆครับ
แล้วทีนี้พี่จะต้องแอบถามถึงในเรื่องของความรัก อา
ฮะ
อืม พร้อมหรือยัง หรือว่า ยังยังไม่ได้คิด
ผมว่าก็สเต็ป วัยรุ่นทั่วไปพี่ตุ้ย
ก็มี
ก็มีครับ ยอมรับว่ามี
อา
ไม่ได้ ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย ยอมรับครับ ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้อะไร ใคร ถ้าใครเป็นเพื่อนใน Facebook หรือใน ไอ จี ก็คงจะรู้ว่ามีอยู่แล้วอะครับผม
มี ก มีแฟนแล้วอา
มีครับ
ก็ไปเป็นเพื่อน ๆ ใน ใน เอ่อ
ในในมหาลัยครับ
โรงเรียน ในมหาลัย
เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีครับผม รู้จักกัน
อืม
ครับ
ก็เขารู้ใช่ไหมว่าเป็นภู เป็นภู
รู้ครับ รู้ครับ ทุกคนรู้หมดครับ เพื่อนๆทุกคนรู้ครับ
<laughs> เออ
บางคนอาจจะบางคนที่ไม่รู้ บางคนก็ไม่ได้ถาม ผมก็ไม่ได้พูด เพราะบางทีผมก็ไม่ได้พูดถึงวัยช่วงเวลานั้นของชีวิตผมผมอยากเป็น
อะ ฮะ
พอผมไม่ได้ทำตรงนั้นแล้ว ผมก็อยากเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งอะครับ
อะฮะ
เหมือนเรา value ตรงเนี้ยเพราะหนึ่งในช่วงนึง
ครับ
คือตั้งแต่พอผมโตมาระดับหนึ่งสิ่งที่ผม value มันมากๆคือความเป็นส่วนตัว
ครับ
เพราะช่วงหนึ่งในชีวิตเรามันไม่มีมันเลย
อืม
พอถึงช่วงเนี้ยผมต้องการความสงบ
อืม
ผมต้องการความเงียบ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องการอะไรที่มันรีบร้อนแบบว่ามีนู่นมีนั่นมีนี่อะครับผม
ชีวิตในวันที่เราถูกรุมล้อมไปด้วยคนที่ไม่รู้จักกับชีวิตวันเนี้ยที่
ครับ
ที่บางคนอาจจะจำได้ บางคนอาจจะจำไม่ได้เนี่ย มันให้ความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างครับภู
เยอะเลยครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนเราเป็น เรากลมกลืนไปกับสังคมอะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราโดดเด่นมาก
อืม
เราไปไหนเหมือนแสงไฟมันสาดมาที่เราตลอดเวลา
<chuckles>
แต่วันเนี้ยเหมือนเราได้เป็นตัวเอง
ครับ
เรา เราได้เข้าไปอยู่ เราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นแค่หนึ่งคนธรรมดาตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าบางทีมันก็ให้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งในการใช้ชีวิต มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ เหมือนเราได้ ได้ออกไป ได้ออกไปเป็นตัวเองจริงๆอะได้ออกไปใช้ชีวิตวัยรุ่น ได้ออกไปทำอะไรที่แบบ
อืม
ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองเราอยู่หรือเปล่า สมัยตอนนั้นถ้ายังทำงานอยู่ ไปไหนก็ต้องยิ้มครับ ไม่ยิ้มไม่ได้
อืม
ต้องยิ้ม ก็ตามสไตล์คนของสังคมทั่วไปนักแสดงทั่วไป ไม่มีใครอยากให้แฟนคลับเห็นมุมมองที่เราเศร้าหรอกครับ
อืม
เราออกไปตรงนั้นเราต้องยิ้ม ยิ้มแม้เราจะเหนื่อยสุดๆแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ผมสอบเสร็จมา ผมเหนื่อยผมก็เดินลอยๆของผมได้
<laughs>
ผมไม่จำเป็นต้องยิ้มให้เขาเห็นว่าเออผมโอเค คิดอะไรก็พูดออกไปได้ มันไม่มีใครมานั่งจะจ้องจะเล่นอะไรเราอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ซึ่งมันก็แฮปปี้ดีครับ
อืม อ่ะแล้วอย่างอย่างอย่างกับคนที่คบด้วยอย่างเงี้ยฮะเขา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 
ครับ
happy ที่เราเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่า happy กับในภาพในวันเก่าของเรามากกว่า
ผมว่า เขา happy กับวันนี้ครับ ผมก็บอกเขาว่า
อืม
เขาควรจะ happy กับผมในวันเนี้ยเพราะผมบอกเขาตรงๆว่าอะเนาะว่าถ้าเขาอยู่กับเราตั้งแต่วันที่เราเป็นนักแสดงอะซึ่งถามว่าเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เพราะตอนนั้นเราเด็กมาก
ตอนเราเด็กมากแต่ว่าถ้าถ้าวันนี้ผมยังเป็นมันอยู่ถึงวันเนี้ย เขาจะเหนื่อยไปกับผมด้วยนะ
อืมอืม
ฮะ เพราะผมเชื่อว่า ไม่ใช่ทุกคนจะรับในสิ่งที่ผมเป็นในวันนั้นได้ ในในมุมมองที่ว่าความเป็นส่วนตัวครับ
อืม อืม
ตัวผมเองยังไม่ได้สนุกไปกับมันตลอดเวลาเลย เชื่อเถอะครับว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่กับมันมาตั้งแต่เริ่มอะ
อืม
เขาเหนื่อยกว่าผมอีก
อืม อืม
เขาต้องปรับตัวเยอะมากเขาบอกผมบอกเขาตลอดว่าดีแล้วที่เจอกันวันเนี้ย อย่าไปเจอผมวันนั้นเลย
<laughs> มีไหมมีไหมเขาที่แบบเขาบอกโอ้ยอยากให้กลับไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขา
เขาแค่บอกว่าน่ารักครับ แต่ว่า
เอาเหรอ
แต่ว่าเขาเขาไม่ได้พูดถึงอย่างอื่น คือนั่นแหละแต่ผมก็ น่ารักก็บอก ตอนนั้นเรามองแบบว่าเออเราก็โอเคแหละครับ ก็ถึงวันหนึ่งแต่วันหนึ่งเราก็เปลี่ยนไปทุกคนผ่านการเปลี่ยนแปลงทุกคนแหละครับ
<laughs> เออ ก็เปลี่ยนไหมก็ก็
มันยังมีโครงเดิมอยู่ มันยังมีโครงเดิมแต่อาจจะมีหนวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ ก็ยังมีความความเป็นภูอยู่แหละเออก็ก็ยังน่ารักอยู่นะก็เป็นว่าอ่ะโตขึ้นนะ
เป็นน้องภูใช่ ครับ ใช่ครับ
หลายๆคนก็ก็อย่างที่บอกคืออาจจะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะ
ใช่มันนานมากแล้วครับแล้วหายไปเลยด้วย
อืม ถ้าถามเอ่อภูจริงๆก็คือน่าจะชอบชีวิตวันนี้มากกว่าเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เรา คนบางคนเกิดมาเพื่ออยู่กับแสงครับ
อืม
คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่ผม
อืม
แต่ผมยังชอบบางมุมมองในการทำงานนะ ยังอยากกลับไปทำมัน
อืม
วันก่อนผมยังโพสต์อยู่ใน story เลยว่ายังอยากเล่นหนัง
อืม
เราชอบเหมือนผมกลับไปนั่งดูหนังสั้น ที่ผมเล่นเป็นหนัง thesis ของมหาลัยมหาลัยที่ผมเรียน
ครับ
ซึ่งเป็น coincidence มากๆว่าปรากฏว่าได้กลับไปเรียนในที่ที่ผมเล่นหนังให้ หก ปีผ่านไป
หก ปีผ่านไป
ใช่ครับ กลับมาเรียนที่นี่
อ่า
เอ๊ยเออ ประมาณนั้นแหละครับ กลับไปดูแล้วเรารู้สึกว่า เห็นแค่ thumbnail หนังอะ เราก็รู้สึกว่าเรา เออ ตอนนั้นมันสนุก สนุกกับหนังสนุกกับไม่ได้สนุกกับการบทเนาะหลังกล้อง
อืม อืม
แต่เราสนุกกับการที่เราได้อยู่ในกล้อง แล้วเราอยู่ ได้เป็นตัวละครตัวนั้นน่ะ ในแบบที่เราเป็น
อืม
เหมือน
อืม
เหมือนเราได้เป็นพู่กัน
อืม อืม
วาดภาพอะไรบางอย่างลงไป เลือกได้ว่าอยากให้อะไรเป็นยังไง ในบท ใน ในเฟรมของบทของเรา
ครับ
ซึ่งผมมองว่ามัน มันเป็นศิลปะชนิดหนึ่งสำหรับผมอะครับ
อืม เพราะฉะนั้นพี่แนะนำผูว่าเริ่มจากเนี่ยหาเวลาว่างแล้วลองทำอะไรของตัวเองในช่องทางของตัวเองอะ
ครับ
หาแนวทางพี่ว่าน่าน่าจะน่าจะโอเคนะ
ครับผม เดี๋ยวจะลองดูครับ
<laughs> เออต้องลองดูอย่างน้อยก็อ่ะเริ่มจาก TikTok ที่เราไม่เคยให้ความสำคัญกับมัน
ใช่ครับ ทุกวันนี้เปิดดูอย่างเดียวเลยครับ นาน ๆ ดูทีด้วยครับ ไม่รู้จะดูอะไรครับ
<laughs> เหรอ
ครับ
คือคือเมื่อก่อนพี่เคยโหลดเข้าโหลดออกอยู่สามรอบนะพอพอเปิดมาแล้วเจอแต่คนเต้นเต้นเต้นอะไรที่เรา
ยุคหนึ่งมันจะมีแต่คนเต้นใช่
ใช่ไหมแล้วแล้วเราก็ไม่ไหวอ่ะก็ก็ก็
เออ ผมผมไม่เคยดูเลย
ก็ นั่นอ่ะเออมันไม่ใช่ทางเราเนอะก็
มันไม่ใช่ทางผม
พี่ก็เอาออกเอาเข้าเนี่ยแอปเนี่ยก็จนสามรอบเนี่ยล่าสุดถึงเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่แล้วก็เพิ่งได้รู้ว่าหลังๆมันก็เริ่มมีเรื่องราว
มันมีคอนเทนต์อะไรบางบะ
ใช่
บาง หลาย ๆ อย่างที่มัน
หลากหลายมาก
มันย่อยง่ายอะครับ
ใช่มีข่าวสารมีอะไรที่ที่มันไม่ใช่แค่เต้นเต้นอะไรอย่างเดียวอ่ะ
อืมใช่ ใช่ๆ เหมือนยุคนี้บางคนจับทางได้ว่า เขาไม่จำเป็นต้องเต้นกับ TikTok เหมือน
เออ ฮะ
เขาตาม เข้าใจคนว่าคนอยากได้อะไรที่มันย่อยง่ายอะครับ บางทีดูข่าว
เออ ใช่
ชั่วโมงหนึ่งสาระมีอยู่ประมาณสัก สิบ นาที เขาก็ตัดตรงนั้นออกมาแค่เป็นไฮไลต์แล้วคนดูเข้าใจได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่
ง่ายกว่าเร็วกว่า
แล้วก็เนี่ยอย่างเนี้ยพี่เวลาพี่ไปเอ่อทานร้านอาหารอะไรที่มันอร่อยแล้วก็เออแล้วก็ทำเป็น
ลงทำเป็น
แนะนำร้านอะไรอย่างเงี้ยมันได้
ใช่ ผมว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง expect ว่ามีใครดูก็ได้อะ ลงไว้เป็นแบบว่าไดอารีของเราเองใช่
มันไดอารี่ของเราอ่ะก็เนี่ยเหมือนไอจีเหมือน Facebook เนี่ยพี่พี่ว่าอ่ะคนจะยอดไลค์จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราไม่ได้สนใจนะแต่ว่าเราเหมือนเป็นความทรงจำของเราอ่ะอย่างน้อยเนี่ยอ่าอย่างที่พี่เพิ่งประสบปัญหามาลดๆสดๆร้อนๆเลยก็คือส่งผ้าส่งเสื้อผ้าซักแล้วแล้วมันเกิดเหตุการณ์ว่าเขาเขาทำเสื้อผ้าเราหาไม่เจออ่ะ
ใช่ ใช่ อา ครับ
แล้วพี่ก็มานั่งไล่ดูในไอจีว่าเอ๊ะใส่เสื้อตัวไหนอะไรก็ไล่ไล่มาจนได้รูปเสื้อวันนั้นแล้วก็เอาไปยื่นให้เขาเขาถึงได้หาเสื้อ
อะฮะ ครับ
เนี่ยอย่างน้อย
มันเป็นข้อดีของมันครับ
เนอะมันมันเป็น
ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย
อืมเหมือนบันทึกอะแทนที่เมื่อ่ก่อนเรามานั่งจดในไดอารี่เดี๋ยวนี้เราก็ใช้
อา ใช เดี๋ยวนี้ก็ใช้ Social Media ให้เป็นประโยชน์ครับ
ถูก เราก็หวังว่าเราอย่างที่บอกคือน่าจะได้เห็นผลงานดีๆจากภูไม่ว่าทั้งในเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังพี่พี่เชื่อว่า
หวังว่าครับ
ถ้าถ้าถ้าภูทำอะไรมันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็ หลายๆคนนะอย่างที่ที่บอกคือหลายๆคนยังอยากเห็นภูกลับมาเล่นอยู่ อันนี้พูดไปถึงเอ่อ บริษัทภาพยนตร์หรือผู้จัดทั้งหลายด้วยนะว่าเออ แฟนแฟนหลายคนก็ยังถามถึงอยู่เนาะพี่เชื่อว่าภูออกไปเองข้างนอกก็มีคนถามถึงใช่ไหม
ครับ โอ้โฮ มีทุกถ้าใคร
มีไหมมีไหม
ถ้ามีใครมาถามว่า
ฮะ
ใช่คนเด็กคนนี้หรือเปล่า เขาก็ยังถามทุกคนว่า ยังไม่ ไม่อยากกลับไปทำแล้วเหรอ
เออ
ทำไมถึงเลิก
ใช่แล้วเขาก็เชื่อว่าเขาก็ต้องบอกว่าอยากดูอยู่ใช่ไหม
เขาก็ยังอยากดูครับ
แล้วภูตอบไปว่า
ขอผมเรียนก่อน เพราะบางทีพอเราเรียนอย่างเนาะ
<laughs>
บ้านผมไกล ผมเรียน ผมเรียนผมเรียนค่อนข้างหนักด้วยคณะผมที่ผมเรียนเนี่ยมันเน้นอ่านกับเขียน
อืม จริง
แค่นั้นก็หมดเวลาชีวิตแล้วครับ
เดินทางไกล
มันเดินทางก็เหนื่อยแล้วครับ
อืม
มันเหลือเวลาทำอย่างอื่นได้ไม่เยอะ ก็เลย แต่พยายามจะซอยทุกอย่างให้มันลงมาอยู่ในวันเดียวอะครับผม ให้มันทำได้ แต่เหนื่อยอยู่
เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเอ่อดริปกาแฟแล้วก็
ใช่ไม่มีเวลา
ฟังเพลง
ใช่ เดี๋ยวไม่มีเวลา มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น ไอ้พวกนั้นมันเป็นงานอดิเรก เรา sacrifice เขาได้ เราทำวันที่เราว่างจริง
อืม
ๆ ได้
อืม
แต่ว่ามันจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่น คืออยู่กับครอบครัว อะไรพวกเนี้ยครับ ไม่มีเวลา อ่านหนังสือ เรียน ไม่มีเวลาทำพรอเจกต์ ไม่มีเวลาทำอะไรพวกนี้ ทุกวันนี้ทุกอย่าง dedicate เพื่อสิ่ง เพื่อเรียน
แล้วเออแล้วมีเวลาให้กับคุณพ่อคุณแม่ไหมฮะ
อันนี้ผมพยายามที่สุดที่มัน ที่จะไม่ให้ขาดเลยอะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ต้องมี หนึ่ง วัน ก็คือ
อืม
จริง จริง ๆ ทุกอาทิตย์มันเกินหมดครับ เพราะว่า อย่างผมบางวัน วันไหนผมเลิกเรียนเร็ว ผมก็ตรงกลับบ้านเพื่อกินข้าวที่บ้าน
อืม คือกินกินข้าวที่บ้านพร้อมกับพ่อแม่พร้อมกัน
กินข้าวที่บ้านพ่อแม่คุณตาคุณยายกินหมดเลยครับ
อ๋อคุณตาคุณยายอยู่ที่นี่ด้วยเหรอฮะ
อยู่ด้วยกันครับ ก็อยู่ อยู่ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เอ้าเหรอครับ
ครับ ตาคุณยายอยู่กับ อยู่ที่บ้าน อยู่ด้วยกัน อยู่กัน อยู่กัน ห้า คนครับ
อ๋อฮะ
ครับ
ก็คือต้องกินกินข้าวในครอบครัว
ใช่ครับ
อย่างน้อยอาทิตย์ละวัน
จริง ๆ มันเกินทุกอาทิตย์แหละครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมคิดอะไรไม่ออก
อืม
ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็อยู่บ้าน
อืมเป็นคนไม่ได้ชอบเที่ยวขนาดนั้นใช่ไหมภู
ใช่ครับ คือ ถ้าติดตามไอจีจะรู้สึกว่ามันสวนทางกันนะ ว่าผมอะเที่ยวบ่อยแต่ส่วนหนึ่งคือผม
อืม
hang out กับคนเยอะ ผมรู้จักคนเยอะ ใน ใน hobby ที่ผมใช้ชีวิตด้วยมันเป็นแบบ มันเป็น hobby ที่ต้องมีการเข้าไปอยู่ในสังคมที่มันใหญ่ มันก็จะมีนัดกินข้าวกัน มีนัดไอ้นู่นกัน นัดไอ้นี่กัน นัด hang out กันเยอะ แต่ว่าถ้าเลือกจริงๆ จริงๆก็เป็นคนชอบอยู่บ้านแหละครับ อย่างว่างๆผมก็
อืม
คิดอะไรไม่ออกก็อยู่บ้าน เมื่อวานผมก็อยู่บ้านทั้งวันเลย ผมไม่ได้ไปไหนเลย
เอ้าเหรอครับ
ครับ เมื่อวานผม เมื่อวานผมนั่งอยู่บ้าน คือผมชอบวันที่ผมสามารถตื่นนอนโดยที่ไม่มีนาฬิกาปลุก แล้วผมอยาก ตื่นกี่โมงก็ตื่น ตื่นมาอยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำ เหมือนมันเป็นหนึ่งวันที่ผมสามารถเป็น
เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด
เป็นตัวของตัวเองที่ได้มากที่สุด เป็นสิ่งที่อยากจะเป็น อยากนั่งอ่านหนังสือก็อ่าน อยากฟังเพลงก็ฟัง อยากกินกาแฟกี่แก้วก็กิน อยากทำอะไรก็ทำอะครับ มันคือความสุข สุดๆเลยของผม ในหนึ่งวัน
แล้วกับคุณแฟนนะเราแบ่งเวลาให้เขายังไงอะอย่างเงี้ย
ก็ว่างก็ ก็
ต้องเจอแต่มาเจอกันที่มหาวิทยาลัยอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับ เขาอยู่คนละมหาลัยกับผมใช่
เอ้าเหรออ๋อ
เขาอยู่ไกลเลยแหละ แต่เราก็พยายามจะ อาทิตย์ไหนเขากลับ เขาเรียนอยู่เกษตรกำแพงแสน แต่เขากลับกรุงเทพก็ไปหาตลอด คือ
กำแพงแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ แต่พยายามไม่ทำให้มันเป็นปัญหาครับ
อืม
พยายามทำความเข้าใจกันว่า อายุเท่านี้มันมีความรับผิดชอบอื่นๆบางทีเราต้องเอาเรื่องบางอื่นอย่างอื่นอะมาไว้ข้างหน้าก่อน
อืม อืม
อย่างผมไม่สามารถจะเอาเรื่องเรียนไปทิ้งได้เพื่อต้องไปหาเขาทำไม่ได้ ไม่สามารถเอาเรื่องงานมาทิ้งเพื่อจะไปหาเขาได้
อืม อืม
ขอร้องให้เข้าใจผมด้วย ไอเนี้ยคือสิ่งที่ผมพูดคุยกันไว้ก่อนแล้ว
อืม ก็เลยไม่มีปัญหาใดๆก็หมายความว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็แทบไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
เขาไม่มีปัญหาอะไรครับ มันก็พยายามให้ได้บ่อยที่สุดนะครับ วันไหนว่างก็เอา วันไหนว่างก็เจอกัน ก็อย่าง
อืม
แม็กซิมัมคืออาทิตย์ละครั้งอะครับ
เออเหรอเขากลับหมายถึงว่าเขาลงกรุงเทพตลอดเลยเหรอ
ครับ ก็โชคดีว่าเป็นช่วงที่เขาว่างนะครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่เขาไม่ได้มีอะไรเป็นสำคัญ เพราะว่าเขาเรียนแค่วัน เขาเรียน เขาเรียนพอๆกับจันทร์ถึงพฤหัส
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์
ใช่ก็คือวัน
สามวัน
ครับวัน จันทร์ถึงศุกร์มั้งผมจำไม่ผิด เขาก็จะกลับมาวันศุกร์ อย่างมากผมก็เจอวันศุกร์แป๊บหนึ่ง วันเสาร์วันหนึ่ง วันอาทิตย์ถึงจันทร์ผมก็ต้องกลับไปเรียนใหม่ ชีวิตเป็นลูปอย่างเงี้ยครับผม วันอาทิตย์ผมไม่เจอใครเลย ผมจะอยู่บ้าน ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ออก
อืม
อย่างมากก็ออกตอนเช้าไปแป๊บๆ แล้วก็กลับ อยู่บ้านแล้วก็อยู่ยาวเลยครับ
อืม คือไม่จริงๆภูเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง
ชอบอยู่บ้าน ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบอยู่เงียบๆเลยครับ มีความสุขกับการอยู่เงียบๆมากครับ
อืมซึ่งก็ดูขัดกับเอ่อความเป็นนักแสดง
คาแรกเตอร์วันนั้นครับ
ในอดีตนะฮะ
ใช่ครับ
มันต้องเจอคนเยอะมากเลย
ใช่ครับ
ครับเอาละครับเราก็ได้รับรู้ความเป็นตัวตนของน้องภูอินทัชเสริมสุขเจริญชัยที่หลายๆคนยังคิดถึงแล้วก็ถามถึงกันอยู่นะวันนี้เรื่องเก่าที่เรารักก็ได้พาน้องภูกลับมาพบกับแฟนๆแล้วก็คนที่คิดถึงน้องอยู่นะฮะหวังว่าเอ่อตลอดเดือนเมษายนที่เราอยู่ด้วยกันมาสี่เทปน่าจะสร้างความประทับใจแล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆกับคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะฮะเอาเป็นว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้รู้แล้วว่าดาราเด็กคนหนึ่งในอดีตเนี่ยเขาเอ่อมีความรับผิดชอบมีความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะอันนี้ก็ต้องต้องต้องชื่นชมแล้วก็เอ่อถือว่าน้องภูเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพแล้วก็มีความเอ่อเป็น professional มากๆนะฮะพี่ก็เชื่อว่าในอนาคตน้องภูเองก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็สิ่งที่ตั้งใจหวังไว้เรายังคงรอคอยผลงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจากน้องภู
ขอบคุณครับ ครับ ได้
รวมไปถึงกาแฟ
ครับ
ที่น่าจะกลับมาทำอีก
หวังว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาผมอยากกลับมาขายอีกรอบครับ
เนาะ ถ้ามีเวลา
ใช่ครับ ถ้ามีเวลาครับ
แล้วก็คิดว่า เอ่อ การเป็นนักการทูตของน้องภูก็น่าจะเป็นไปได้อย่างที่คิดด้วยให้กำลังใจด้วยนะครับ
อืมครับผม ครับ
ถ้าเกิดแฟนๆอยากจะ เอ่อ ติดต่อติดตามน้องภูติดต่อติด
เฟซบุ๊กคุณแม่เลยครับ
ช่องทาง
เอ่อ เฟซบุ๊กชื่อน้องภู อินทัช
อ่า
ครับผม น้องภูเว้นวรรค
ก็ก็
อินทัช อินทัช ก็ตามชื่อเลยครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยครับ
ก็
inbox ไปได้ครับ
นะฮะ มีอะไรก็ช่องทางที่น้องภูบอกนะ วันนี้พี่ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับน้องภูครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณตุ้ย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราเชิญมานั่งคุยกันอีกเนาะครับ
ได้ครับ
เช่นกันครับ ต้องขอบคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ที่อยู่กับเรามาจนถึงวินาทีนี้วันนี้เราทั้งคู่ก็ต้องบอกลาคุณผู้ฟังพร้อมกับกล่าวคำลา
ครับ
สำหรับเดือนแห่งครอบครัวเมษายนรวมไปถึงเดือนเกิดของน้องภูด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ วันนี้เราทั้งคู่ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก